แรงมาก จ๊ะนงผณีสุดเดือด ฝากถึงตั๊กแตน จากนี้ไม่ขอยกมือไหว้ เป็นประเด็นดราม่าสนั่นโซเชียลเมื่อนักร้องลูกทุ่งอย่างตั๊กแตนชลดา ได้ออกมาโพสต์ฟาดแรง ถึงเพื่อนนักร้อง จนทำให้หลายคนแห่โยงไปที่สาวจ๊ะนงผณี และเพื่อนรักอย่างเอมวิทวัฒน์จนทำให้จ๊ะต้องออกมาชี้แจง แต่เรื่องราวกลับไม่จบลงเพียงเท่านั้น ล่าสุดจ๊ะได้ออกมาไลฟ์สดสุดเดือดกับเอมว่าหนูจะไม่ขอยกมือไหว้ เจอหน้ากันหนูก็จะไม่ไหว้ หนูบอกตรงนี้เลย เพราะเราเกลียดกัน พี่ด่าลูกหนู หนูไม่พูด พี่บอกหนูไปด่าลูกน้องพี่ พี่ไปเอาใครมาเป็นคนด่า ไปเจอกันโหนกระแสเลย พี่มาท้าตบหนู ถ้าตบไม่ต้องโพสต์ โทรมาค่ะ พร้อมให้เบอร์ ตบเสร็จแล้วจบเลย ที่พี่โพสต์เพื่อนรักจะลากติดคุก พี่หมายความว่าไง หนูอาชีพนักร้อง ถ้าหนูติดคุก พี่ก็ติดคุกด้วย ทั้งหมดนี้เอมไม่เกี่ยว วันที่เป็นปัญหาเอมไม่ได้ไปด้วย ส่วนเรื่องที่โพสต์ เอมมันโพสต์เรื่องการเมือง ทุกวันนี้ก็ยังโพสต์อยู่ ถ้ามีหลักฐานด่าเอามาโชว์เลย ลับแค่ไหนก็เอามา หลังจากนี้จะไม่มีการโพสต์จากทางเรา แต่ฝากถึงพี่แตน ถ้าโพสต์อะไรขอหลักฐานโพสต์มาเลย ใครชื่ออะไรอย่าโพสต์ลอยๆ แต่ถ้ามีอะไรจริงๆ โทรมาเลย ตอนนี้หนูเกลียดพี่ เกลียดกันเจอหน้ากันหนูไม่ไหว้ แต่ไม่จบ หนึ่ง เจอโหนกระแส สอง ตามกฎหมาย